มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครจัดงานกีฬาสานสัมพันธ์บุคลากร งานนี้เป็นงานที่ให้บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยได้ออกกำลังกาย และยังเป็นการสังสรรค์ปีใหม่อีกด้วย สำหรับภายในงานได้รับเกียรติจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครร่วมเปิดงาน เอาเป็นว่าเราไปดูภายในงานกันเลยค่ะ สำหรับงานนี้มีการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภทด้วยกัน แต่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ
น้อยที่สุดใช่ไหม น้อยที่สุดเห็นไหม น้อยที่สุด เริ่มแล้ว เพื่อนสิน เพื่อนสินหัวเราะครับต้องมีดังครับหัวเราะ ตำรวจตีขวาทุ่มนี้ ไม่ โอ้โห ตี ขาไปขาครับ ตีไปกี่คนเอา ขา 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 ใส่ขาอยู่โอ้โห เอาแล้ว พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่แล้ว พี่แล้ว ไม่เข้าไม่เข้านี่ ถึงจะชีวิต
Break it down now.
And I'm going crazy. I cannot take anymore. I'm so glad that I'll never fit in. That will never be me.
นับว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างดี นอกจากจะได้รับมิตรภาพที่ดีแล้วยังได้รับความสามัคคีอีกด้วยค่ะ